สวัสดีค่ะ มาเราวันนี้เรามันจะมาประกอบผ้าคลุมโซฟากัน เอามาประกอบขึ้นมาเล็กๆน้อยๆมาสักเป็นความกว้างของเขาก่อน สลับสีก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เนาะ มือก็หายแล้วก็เป็นแผลเป็นน่าเกลียดมาก จริงๆก็ไม่อยากจะทำเท่าไหร่เลย เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลัก อันนี้มันเป็นสีเหลือบ มันเป็นสลับสี มา เราจะทำขึ้นมาหกแผ่นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแผ่น เอาสีเขียวขึ้นก่อนก็แล้วกัน เอาหน้าขึ้นมา สอดเข้าไปตรงมุม มุม มุมไหนก็ได้นะ ขึ้นต้นมุมไหนก็ได้ พันขึ้นมา โซ่สาม สาม
We got giraffe rules at school.
หนึ่ง สอง สองรวมกับอันนี้ก็เป็นสาม
This is a goat.
สามเราก็โซ่กั้นสอง
Specialist got goat. The goat synthesizer. Giraffe at the school.
สาม นี่ก็เหมือนเดิม เราจะทำสีนี้ขึ้นไปสองแถว
Giraffe rules the school.
เราจะทำขึ้นไปสองแถวสีนี้ เหมือนเดิมนะ
Giraffe rules the
หนึ่ง
rules the school.
ถักเข้าไปในช่องช่องละสาม สามครั้ง
Rules the
เหมือนกัน
rules the school.
สาม หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มหมุนเข้าไปพันหัวเข็มตักลงไปในช่อง ดึงขึ้นมา ปลดหนึ่ง ปลดสอง
I almost
ปลดหนึ่ง ปลดสอง มุมนี้ก็เหมือนกัน เก็บรวบไปด้วยก็ได้ปลายไหม หนึ่ง
Exercise, no.
สอง สาม โซ่สองกั้น ลงอีกสามหลักในช่องเดียวกัน เป็นมุม
And
เป็นมุมของเขา
also we have
โอเค ก็จะไปอย่างนี้แหละ ก็จะทำเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงมุมนี้ มา เราก็ชนมาชนนี้แหละ ไม่ต้องใส่โซ่ นับ หนึ่ง สอง สาม เราตักช่องที่สาม เราจะลดห่วงกับช่องที่สาม หลักที่สาม อืม ดึงผ่าน พันหัวเข็มแล้วดึงผ่าน ทีนี้เราก็จะลดห่วงเข้าไปลดโซ่ หนึ่ง สอง สาม ให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็โซ่สาม เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมอีกแล้ว อายะ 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 ทำเหมือนเดิม โซ่สองกั้นกลาง หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิม มองเห็นไหม มองเห็นไหม เราก็จะถักไปอีกรอบหนึ่ง สีนี้เราจะถักไปอีกรอบหนึ่งนะ สีก็จะเป็น ผสมผสม เป็นอะไรก็ไม่รู้ละ หนึ่ง สอง สาม เราก็จะทำเหมือนกันตะกี้นี่แหละ ทำรอบเดียวกัน ให้มาถึงจุดนี้ เดี๋ยวเราก็จะตัดไหมออก เราจะขึ้นอีกชิ้นหนึ่งนะ นี่ สุดท้ายละ สุดท้ายก็เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม ลดห่วงกับ หลักที่สาม ตัดไหมได้เลยนะ ตัดไหมเลยค่ะ ตัดไหมเลย เราตัดไหม เพราะว่าเราจะขึ้นชิ้นต่อไป โอ้ย มือ สงสารมือตัวเอง อ่า โอเค นี่ก็ได้หนึ่งชิ้น ชิ้นใหญ่ละ ทีนี้เราจะขึ้นชิ้นนี้ เอาสีตัดกันหน่อยนะ สี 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 โอเค เอาสีนี้มาตัด เราก็ไม่รู้สลับไม่ค่อยเป็น นี่ก็สีนี้เราก็จะขึ้น อันนี้ได้เส้นนี้เล็กๆไปหน่อย เราก็จะขึ้นสองแถวเหมือนกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปแถวที่หนึ่งแถวที่สองเราจะมาประกอบกับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกัน เหมือนเดิม เราก็เข้ามุม มุมไหนก็ได้ มุมไหนมุมหนึ่ง สองสี่มุม ดึงผ่าน หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมอีก ทำเหมือนเดิมเลย สาม โซ่สอง กั้น โซ่สอง ก็ตักไปสามครั้งในช่องเดียวกัน อันนี้เราจะทำ ไปรอบหนึ่งก่อน แล้วรอบที่สองเราจะประกอบกับชิ้นนู้น นี่เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย พันหัวเข็มลงช่องถัดไปสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม จับเข็มอย่างนี้ก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม ลงช่องถัดไป หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม อันนี้ตรงมุม ตรงมุมก็เหมือน อ้า หลุด อ้า หลุดครั้งที่สอง ไม่กด หนึ่ง สอง สาม ทีนี้เราก็จะหนึ่ง สอง โซ่สองกั้น ลงช่องเดิม ลงช่องเดิม หนึ่ง เอา สอง สาม อ่ะ เราได้มุม เหมือนเดิมแหละ พันหัวเข็มลงช่องถัดไปอีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา รอดูตอนจบฝั่งนี้ โอเค เราก็มาถึงนี่ก็เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม ลดห่วงกับ ที่สาม ก็ลดห่วงไปอีกสองครั้ง หนึ่ง สอง ก็อยู่ตรงกลาง โซ่สาม ทีนี้เราจะประกอบกับชิ้นนู้นละ หนึ่ง สอง สาม สามกับหลักโซ่มา เรามาประกอบ มืดจังเนาะ นี่มันเป็นด้ายนุ่มๆ มันคนละด้ายคนละอย่างกันนะ อันนี้เราก็ สอดเข้าไปนู่นเลย นี่ใช่ไหมอันนี้ เอาเอาหลัง หลังประกบหลัง นี่ชิ้นหลัง อันนี้ชิ้นหลัง หลังประกบหลัง สอดผ่านเข้าไปช่องนี้ แล้วก็กลับมา
No, no, don't
กลับมาทำ <coughs> งานชิ้นนี้อีก
Wait, is that a wait, what color box?
หนึ่ง เชิญ เชิญ หัวเจ้านี่ อ่ะ พอเราได้ อันนี้เราตักมาทางนี้สาม มันก็จะเป็นคู่ เราก็จะ อันนี้นะ ฝั่งนี้ พันหัวเข็มผ่านดึงผ่าน พันหัวเข็มแล้วมาลงช่องนี้ ช่องถัดไป หนึ่ง สอง สาม นะ ทีนี้เราก็ พอเราได้สามฝั่งนี้แล้วเราก็เอาเข็มนี้เห็นไหมฝั่งนี้มันเยอะ แทงทะลุเข้าไป ดึงผ่าน ดึงเข็มผ่าน ดึงเข็มผ่านแล้วเราก็จะมาม้วนม้วนพันหัวเข็มลงช่องนี้ เพราะว่าฝั่งนู้นเรามีแล้วอ่าสองแถว ฝั่งนี้เรามีแค่แถวเดียว เราก็ประกอบกันอ่ะครบสามครั้ง สามแล้ว เราก็กลับมาชิ้นนี้ชิ้นข้างหลังนี่ชิ้นข้างหลัง ใส่เข็มสอดเข้าไปข้างหลัง ดึงผ่าน ดึงผ่าน พันหัวเข็มมาฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สามครั้งอ่า ครบสามครั้งแล้วก็เหมือนเดิม เราก็จะเอาเข็มแทงทะลุเข้าไปทางโน้นดึงผ่าน พันหัวเข็มมาฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม ได้ละ ประกอบติดกันแล้วนะ ก็จะประกอบติดกันนี่ สีนี้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่าสีเนี่ยมันเป็นสีสลับมองไม่ค่อยจะเห็นลวดลาย โอเคเดี๋ยวเรามามามาดูตรงชนมุมนี้ ถ้าเอาสีนี้มาทำก็มองยาก เรามาชนมุมแล้วนะเราเราไปมุมทางโน้นแล้วเราก็เข้ามุม อันนี้คือมุม อันนี้คือมุมหนึ่ง สอง สาม พอเราได้สามแล้วนะ เราก็ข้ามมาชิ้นที่นี่ชิ้นนี้เอาเข็มเราตรงกลางเนี่ยตรงตรงขาตรงช่อง ที่เขามีมุมสองอัน ดึงไหมผ่าน ดึงไหมผ่านพันหัวเข็มกลับมาฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม เราชนกันแล้วเราทำมาชนกันแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ นะมันเขาจะชนกันหนึ่ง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 เขาก็จะชนกันทีนี้พอครบมุมนี้เราจะปล่อยก่อนเราจะเราจะถักวนรอบ เราจะมาจบงานที่นี่ เราจะถักวนรอบแล้วเราจะมาจบงานที่นี่เดี๋ยวเราจะตัดใหม่ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบงานนี้ โอเคมาชนฝั่งนี้แล้วเนาะให้เราก็ได้ถ้าเราประกอบไปแล้วมันก็จะเป็น ฝั่งนี้สองแถวฝั่งนี้สองแถวฝั่งนี้สองแถวสองแถวสองแถว ทีนี้เราจะจบงาน จบงานด้วยการแทงทะลุผ่านหนึ่งสองสาม โซ่ที่สาม มองไม่เห็น ตาเสียแล้วตอนกลางคืนดูโทรศัพท์ปิดไฟดูโทรทัศน์กลางคืนดึกๆโอเค ตัดงานได้เลยนะตัดตัดไหมเลย ดึงผ่าน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บได้ทีหลัง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขึ้น สีใหม่ เราก็ได้สองแผ่นแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม เราจะทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยม เราถักขึ้นนี่เดี๋ยวเราขึ้นสีนี้ก่อน สีนี้เราก็จะขึ้นไปรอบแรกแถวหนึ่งก่อนแถวที่สองเดี๋ยวแถวที่สองเราจะมาประกอบข้างนี้ให้ดูนะ โอเคเราก็มาครบถึงมุมนี้แล้ว เราจะขึ้นมุมนี้อ๋อตอนแรกเราว่าจะทำเป็นยาว อันนี้เราทำสี่เหลี่ยมให้ดูก่อนเหมือนเดิม แทงทะลุเข้าไปฝั่งนู้นหลังกับหลังชนกันนะจำนะหลังกับหลังชนกัน พันหัวเข็มมาฝั่งนี้เพราะว่าตะกี้เราขึ้นไว้แล้ว สามสามหลักพันหัวเข็ม หนึ่ง
No,
สอง สามได้สามแล้วเราก็จะมาฝั่งนี้
Brachiosaurus.
ฝั่งนี้มุมไหนก็ได้ฝั่งนี้ ให้มันมาอยู่ที่ตรงกลางนี้เพราะเราจะทำเป็นสี่เหลี่ยม ทะลุแล้ว ก็พันหัวเข็มมาฝั่งนี้เหมือนกัน สามครั้งช่องละสามครั้งหนึ่งสอง สามได้สามแล้วเราก็ปล่อยงานนี้ไปเกี่ยวฝั่งนู้น ตรงกลางฝั่งนี้เกี่ยวไหมผ่าน แล้วก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็มก็มาลงฝั่งนี้
Like beef.
สามช่อง เอ้า มองไม่เห็นนะกลางคืน หนึ่ง สอง
Nice up.
ทีนี้เราก็จะได้มาลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงมุมนี้ เพราะว่านี่มันก็ทำเหมือนกันกับตะกี้นี่ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงมุมนี้ โอเคเรามาเจอกันที่มุมนี้ เราก็เกี่ยวเกี่ยวฝั่งนู้นแล้วพันหัวเข็มลงฝั่งนี้ลงช่องนี้ตรงมุมนี้ อีกสามครั้งหนึ่ง
You know the dinosaur.
สอง สามพอครบสามแล้วเราก็จะมาฝั่งนี้ เราจะมาทำฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้มันเขาเราเราเย็บชนกันไว้เราจะจิ้มลงไปตรงกลาง เราจะจิ้มลงไปตรงกลางนี่ อ่าจิ้มตรงกลาง ดึง ดึงไหมผ่านดึงผ่าน <laughs> ดึงไหมผ่าน พันหัวเข็มแล้วมาลงฝั่งนี้ที่เราทำได้ชิ้นขาหนึ่ง ก็เป็นมุมของเขา หนึ่ง อ่าตักสามครั้งในช่องเดียวกัน ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้เราจะเราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว สี่เหลี่ยมแล้วใช่ไหม เราได้ขานี้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวอีกอันนึงเราจะมาชนตรงนี้ เราได้ขานี้แล้วเราก็จะวนวน ถักวน แล้วเราจะมาจบงานตรงนี้ เราก็จะมาจบงานตรงนี้ โอ้ เราจะไม่ไปเกี่ยวฝั่งนู้นแล้วนะ เราก็จะทำวนกลับไปฝั่งนู้น เพราะว่ายังเหลืออีกชิ้นหนึ่ง ที่จะต้องประกอบ เราก็ทำของเราตามปกติ ให้ได้สีฟ้านี่ให้ได้สองแถว อายะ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  เข็มมัน ไม่ balance เลย เป็นได้ไม่ตีเกลียว อ่ะ แน่ ก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะเย็บมาตรงมุมนี้ แล้วเราก็ เราก็จะเย็บ เย็บ เย็บมาชนมุมนี้ แล้วเราก็จะตัดได้ แล้วเราจะขึ้นชิ้นนี้ประกอบเป็นสี่แผ่น มา เราก็เย็บนี่มาได้แถวหนึ่งแถวที่สองนี่เราจะประกอบ ทีนี้เราจะประกอบตั้งแต่นี้เลย หมุน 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 แล้วเราก็จะมาจบงานฝั่งนี้ ก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม มา ลงมือ <laughs> ลงมือ เหมือนเดิม ฝั่งนี้ทำสามอันแล้วก็แทงเข้าไป ดึงเข็มผ่าน พันหัวเข็มมาฝั่งนี้อีกสาม หนึ่ง สอง
Is that not
สาม เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ไป
Is that not a dinosaur?
ทะลุ ฝั่งนี้ หลังชนหลัง
Yeah, definitely not a dinosaur.
ดึงเข็มผ่าน พันหัวเข็มมาฝั่งนี้สาม
This is a turtle.
เพราะว่าเราต้องทำฝั่งนี้ให้ได้สองแถวสีฟ้า
This
ครบแล้วก็ไปฝั่งโน้น
Pterodactyl, Pteranodon.
ดึงเข็มผ่าน
Also Colossus.
สอง
Does Robert Anders?
สาม ทิ้งไว้ ไปแทงทะลุ พันหัวเข็ม ไม่ต้องพันหัวเข็ม ดึงเข็มผ่าน พันหัวเข็มมาฝั่งนี้ สามอัน
Robert Anders.
หนึ่ง
Russell Colossus.
สอง สาม โอเค สาม ไปฝั่งนู้น ดึงเข็มผ่าน พันหัวเข็มมาฝั่งนี้
Two, Crystal Colossus.
เหมือนเดิม
Pteranodon, Tower,
มา เดี๋ยวเราจะมา
Scepter.
เดี๋ยวเราจะมาดูตรงที่มันชนกับตรงนี้ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน ขี้เกียจไปตัด ต่อนะ เดี๋ยวเรามาชนฝั่งนี้ แล้วค่อยมาดูอีกที โอเค เราก็มาชนนี่แล้วนะ เรามาถึงมุมนี่แหละ เดี๋ยวเราจะเข้ามุมให้ดู ทีนี้มันจะมุมติดกันเป็นสี่มุมละ ฝั่งนี้เราขึ้นไปสามแล้วนะเราก็มาแทง อันนี้ข้างหน้า
Volcano.
นี่ข้างหน้านี่ข้างหลัง มันจะมีหนึ่งสองสามเราจะแทงทะลุผ่านตรงกลาง
Volcanic.
ตรงกลาง แทงเข็มเข้าไป ดึงออกมา ดึงไหมผ่าน ดึงไหมผ่านโอ้ยดูยากเนาะ
Giant
ดึงไหมผ่านมาแล้วใช่ไหมดึงไหมผ่าน
Giant tsunami.
ดึงไหมผ่านเราก็จะมาฝั่งนี้ หนึ่ง
Giant tsunami.
สอง
And cloud of dust.
สาม
Quicksand. Giant tsunami.
สามแล้ว
Cloud of dust.
สามแล้วทีนี้เราก็จะมาฝั่งนี้เลยนะ อันนี้มันครบได้ได้ครบมุมแล้วสี่มุม ดูยากนะสีนี้ไม่น่าเอาสีนี้มาต่อเลยดูไม่เห็นมุมเลย หนึ่งสองสามสี่ครบสี่มุมแล้ว ครบสี่มุมแล้วทีนี้เราก็จะข้ามไปฝั่งนู้น ชิ้นนี้ เหมือนเดิมแหละเข็มทะลุดึงไหมผ่าน พันหัวเข็มมาฝั่งนี้ อ่ะพันหัวเข็มมาฝั่งนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่งช่องสามหลัก
Velociraptor is a terrible lizard.
ข้ามอันนี้ฝั่งนี้ ดึงเข็มผ่าน
This is a terrible lizard.
ดึงไหมผ่าน
What kind is it?
พันหัวเข็มมาฝั่งนี้ช่องถัดไป
The
หนึ่ง
Megalosaurus.
สอง สาม ฝั่งโน้น ดึงไหมผ่าน ฝั่งนี้ก็ช่องถัด ไป
Now in the night,
ช่องต่อ ช่องช่องต่อช่อง
now puzzle lizard.
ให้มัน ได้
Now to the puzzle of
สีฟ้าให้มันได้ อ่าสองแถวครบ
eighteen forty-one.
ก็ไปฝั่งโน้นช่องที่ว่าง ดึงเข็มผ่าน พันหัวเข็มมาฝั่งนี้ หนึ่ง
Now,
สอง
they look like
สาม
the
โอเค
lizard.
มองไม่เห็นนะน่าสงสารจริงๆต้องเอา เข็มมาสอยเก็บเศษได้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทีนี้มันก็จะไปอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ถักวนเหมือนเดิม มาถึงมุมนี้ก็ชนกับมุมนี้ก็หมุนมาหมุนมาเราจะมาหยุด
Also
พอมันมาถึงมุมนี้เราก็จะมาชนกับมุมนี้แล้วก็ถักวนมาวนมาเราจะมา จบงาน จบงานแถวนี้ วนอย่างนี้ มันจบงานเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจบงาน โอเค ทีนี้เราก็อ่ะ เราถักมาชนฝั่งนี้แล้วเนาะเราก็ ลด อ่ะ เอาให้ เหมือนเดิมแหละ หนึ่งสองสามลดห่วงกับ หลักที่สามปั่นขึ้นตัดไหมเลย อ่า อ่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เราก็จะทำแผ่นใหญ่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการ อ่า เราตั้งกล้องมุมนี้มัน มันแคบเกิน มันแคบอ่ะ มันแคบอ่ะ เออ เนี่ย เราออกมาแล้วก็จะได้เสร็จเป็นอย่างนี้ จริงๆถ้าตรงกลางนี้นะ ถ้ามันไม่เป็นสีแบบนี้ มันจะเห็นสวยมากเลย มันจะเป็นกีบ เป็นกีบ เป็นกีบ เป็นเหมือนดอกไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลอง <laughs> ต่ออีกสีหนึ่ง เอาสีที่มันพื้นๆ ไม่เอาสีนี้ต่อ แต่ความใหญ่มันจะไม่เหมือนกัน เสร็จแล้ว ก็จะได้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม อันนี้ข้างหลัง นี่ข้างหลัง นี่ข้างหน้า เราก็จะต่อออกไปยาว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  เราก็จะวางไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 แต่แผ่นใหญ่ๆ อู้ แต่ว่าถ้าโซฟาอันนี้ ถ้าทำเป็นแผ่นยาวๆ ต้องแผ่นใหญ่มากเลย ไม่แน่เราอาจจะทำเป็น เพราะว่าโซฟามันมี อู้ ไม่พูดเยอะ นานแล้ว ยี่สิบกว่านาทีแล้ว โอเคค่ะ นี่ก็ได้มาหนึ่งแผ่นแล้ว ประกอบออกมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ประกอบต่อ เดี๋ยวเราประกอบได้ความกว้างของเท่ากับโซฟาที่ที่ที่เบาะที่เรานั่งแล้วเราจะถ่ายให้ดู วันนี้โอเค โอเคจ้า แค่นี้นะ แค่นี้นะ สวยไหม สวยอยู่นะ บ๊ายบายค่ะ